That I'm at an all time.
เอาเลยครับผมนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel Boss TV กันด้วยนะฮะ Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมนะฮะเอานะครับผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็ซึ่งเอ้ยไอ้แค่แกะสีชมพูแม่งเกิดไม่ใช่เกิดเนี่ยเขาเรียกว่า spawn นะฮะเฮียแม่งมันหายากมากเลยนะไอ้เฮีย มันไม่เกี่ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะก็ในวันนี้นะผมจะมารีวิว add-on นะเป็น add-on เกี่ยวกับรถสปอร์ตนั่นเองนะครับผมนะฮะก็รถสปอร์ตใน Minecraft นะฮะเรามาดูกันนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรนั่นเองนะสำหรับลิงก์โหลด add-on นี้นะฮะสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับผมนะฮะก็โอเคเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะปรึงโอ้โหเฮียแม่งโคตรเทพนะฮะซึ่งผมว่า add-on นี้มันละเอียดมากเลยนะดูดิ โอ้โหคือแม่งมันเก็บทุกรายละเอียด โอ้โหนี่คือที่ผมเคยเห็นมาใน Minecraft นะคือรถคันนี้แหละสวยที่สุดแล้วนะฮะก็ซึ่งมันเก็บรายละเอียดที่แม่งดีที่สุดแล้วที่ผมเคยเล่นมานะโอ้โหดูดิ ดูดิโอ้โหนะฮะก็เราก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเลยดีกว่านะเรามาลองขึ้นรถกันเลยดีกว่านะฮะ เราขึ้นข้างหน้านะเราโหดนะฮะเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ เนี่ย <laughs> มีขวดยาขึ้นมาด้วยโคตรเท่ซึ่งมันทำมาจาก monster ของตัว witch หรือ witch นี่คือแม่มดเนาะโอเคน่าจะเป็นแม่มดนะฮะถ้า wizard นี่จะเป็น ใครทักเฟซมาวะ ช่างมันก่อนนะอู้จะเขาบุระสปอนเซอร์นะสปอนเซอร์นะก็สำหรับ อะไรวะ เขาเรียกว่าปกคลิปนี้นะเป็นของสปอนเซอร์นี้นะก็สามารถที่จะเข้าไปกด Subscribe ได้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะมันผมมีไว้ ทุกคลิปแหละนะฮะเป็นสปอนเซอร์ด้านปกคลิปนะฮะก็ใครที่อยากสนใจนะฮะว่า เอาเขาเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถที่จะเข้าไปกด Subscribe แล้วทักเขาได้นะฮะโอเคแม่งเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะรู้สึกแม่งเลยออกนอกทะเลไปแล้วนอกเรื่องนะฮะก็โอเคเรามาลองเข้า วินในรถกันเลยนะฮะก็ซึ่งนี่ก็เป็นพวงมาลัยนะจริงๆแม่งไม่ต้องบอกก็ได้นะฮะดูดิ โอ้โหคือคนละเอียดอะดูดิ แค่มันมีกระจกหลังด้วยไม่ใช่กระจกหลังเนี่ยกระจกกระจกตรงเนี้ยนะฮะ <laughs> กระจกตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็มีกระจกหลังนู่นนะฮะโอ้โหซึ่งมันละเอียดมากดูดิ โอ้โห โอ้เหมือนทุกอย่างเลยมั้งเนี่ยน่าจะเหมือนทุกอย่างเลยนะฮะก็มีแอร์ด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะถ้าเราจะขี่มันนะฮะให้เราถือตัวนี้ค้างไว้นะด้วยนะฮะเราสามารถที่จะบังคับมันได้นั่นเองนะฮะโดยไม่มีวันหมดน้ำมันนะหมายถึงน้ำมันไม่มีวันหมดนะเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นมุม2ดูนะฮะ เอ้ยอันนี้ข้างหน้านี่หว่า โอเคนะฮะโอ้โหแม่งเหมือน X 8เลยเวลาเล่นเนี่ย เกมรถแข่งอ่ะใครเคยเล่นบ้างโอ้โห เฮ้ยมันรู้สึกผมว่ารู้สึกมันใกล้เกินนะผมขอปรับอีกนิดนึง โอ้โหแม่งโคตรเทพอะดูดิ เฮ้ยอย่างงี้ดิโอ้มันต้องอย่างงี้ดิโอ้โหนะฮะไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวนะฮะก็ มีสองท่อด้วยโคตรเทพนะฮะไม่ธรรมดานะครับผม โอ้โห นะก็สำหรับ add-on นี้สำหรับใครที่สนใจนะก็สามารถที่จะเข้าดาวน์โหลดได้นะชนแม่งรีสอร์ทรถพี่แรงไงน้องนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วฮะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อกำลังใจให้ผมคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบาย
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม